อ่า มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งว่าสิพามาเที่ยวไปห้าง มาเที่ยวหม้องขายของเมืองไทย เขาเอิ้นห้างสรรพสินค้าพะนะ เออ ห้างหม้องสินค้าบักใหญ่หนึ่ง โลตัส โลตัสอยู่เมืองชลบุรี อืม จอดรถไว้โรงจอดรถ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งว่าไอ้เป็นจั่งใดแหน่ห้างเนี้ยบ้านเมืองเขา มากับอีนางน้อยเนี่ย เอ้อ เอาเข้าไปเบิ่งข้างในกันครับ ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปสิพาพี่น้องมากินข้าวบ้านเขาต้องมาแลกแลกเงินก่อนเออแลกก็จะได้เป็นอิหยังเป็นเป็นบัตรเออเออเป็นบัตร
แลกไปเดี๋ยวเขาแลกคืนได้
แลกมาสองร้อยร้อยสองร้อยเงินบาทได้สองบัตรสองร้อยบัตรละร้อยกะอ่าเป็นเป็นเงินกีบเท่าไหร่ห้าห้าพันแม่นบ่ <laughs> อ่ะไปซื้อกับเขากันนะเมื่อกี้ไปแลกเงินมาสองร้อยตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนแสนกว่ากีบห้าหมื่นห้า
พอดีนะ เอา
ผัดผัดผัดเนี่ยผัดกะเพราอ่ะผัดกะเพราก็ได้ผัดกะเพราหมู
เนาะ
งาน
บอกว่าทำไมเดี๋ยว
อิหยังเขา
ผัดพริกแกง
เกี๊ย ผัดพริกแกงผัดพริกแกงห้าสิบห้าบาทเอาเอาก็ได้ผัดพริกแกง
ผัดกะเพราหรือเปล่า
พอกัน
อืมผัดพริกแกงเอาอย่างหมูไก่อย่าง
หมูเอาเอาหมูก็ได้
หมู
งานงานห้าสิบห้าบาทอยู่บ้านเราก็สิประมาณห้าสิบห้าบาทบ้านไทยก็สิประมาณกับข้าวมาแล้วครับแนวกินมาแล้วผัดกะเพราจานหนึ่งสามหมื่นกีบบ้านเราเมืองไทยก็อยู่ประมาณห้าสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวก็คือกันอ่าบ่รู้ว่าแพงหรือถูกพี่น้องชาวลาวพิมพ์คอมเมนต์มาได้เด้อบ่รู้ว่าแพงหรือถูกนี่คือโรงเนี่ยโรงอาหารบ้านเขาเมืองไทยมีสนามเด็กน้อยเล่นเกมกด ไปกันเบิ่ง นี่คือโรงอาหาร ในห้างบ้านเขา โอ้ สะอาดสะอ้านเป็นตานอนดีแอร์ก็เย็นเย็น อยากกินหยังสั่งเอา ราคา กับข้าวก็ ก็บ่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะ อันนี้เป็นบาทเด้อ มันก็อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบบาท สามหมื่นกว่ากีบประมาณนี้ สามหมื่นเจ็ดหมื่น สามหมื่นสี่หมื่น กีบ แต่ว่า มันสะอาดแรง ห้างบ้านเขา ห้างเมืองไทย กินแล้วก็มาคืนบัตร ก็ทริปนี้ก็ใช้ไปประมาณ ร้อย ร้อย ร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบบาท